ตัวพี่หน่อยครับ
ครับ อะไรครับ
แนะนำตัวเลย
เด่นบอลเพชรต่อสันเพชรครับผมเอกปัตตานีครับ
ไฟ อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่าๆ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อสันเพชรครับผม
อยู่ที่จังหวัด
สงขลาครับ
อยู่สงขลาเลยอยู่นั่นมีใครเป็นกู้บังซ้อมแล้วมั้ง
ครับ ฉลามเงินฉลามทองครับแฝด
อ๋ออยู่กับพวกฉลามเงินฉลามทอง
ครับผม
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับผม
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยไม่เกินห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
แล้วแต่สถานการณ์เลยเกม
อืมแล้วอย่างวันนี้ถ้าเป็นมวยมวยสไตล์อะไร
น่าจะมีเตะมีเข่าครับ
อืมวันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ย
เกมสักมา
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูมาบ้างแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มีฝีมือมีเข่าครับ
วันนี้มาเจอเจมส์ศักดิ์นะ
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ดู ดูไปก่อนครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วก็ไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ดีเลย
ครับตามสไตล์ครับ ใช่ครับแค่
ล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อย เกาะสมุยครับเจอ
อันนั้น ช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับไฟล่าสุด
ร้อยสิบสามวันนี้ต่อยร้อยสิบสี่เนาะ
ครับผม
แล้ววันนั้นชนะหรือแพ้ที่เกาะสมุย
แพ้มาครับ
แพ้มาด้วยวันนี้เลยมาอ้อมน้อยเลยเคยมาต่อยที่นี่ยัง
มาอมหน่อย ยังครับครั้งครั้งแรกครับมา
ครั้งแรกเลยเหรอ ตื่นเต้นไหมเนี่ย
นิดหน่อยครับ
<laughs> ตอนเย็นน่าตื่นเต้นนะตอนบ่ายอะ
<laughs> ครับ
แต่วันนี้ร้อยสิบสี่เมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีเลยผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อย
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
สมบูรณ์แข็งแรง
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะกับใครนะ
พร้อมครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
สามโลสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณสามสิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
เด็กสงขลาเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ฝากเชียร์ผมด้วยครับ
พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
พร้อมเอาชนะกับค่ายครับผม
อ่าวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลย
ครับผม
อ่ะขอให้โชคดี
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ปล่อยกิโล